ครับ สวัสดี มากเลยนะครับทุกคนคือวันนี้ ทุกคนดูนี่ครับนี่คือรังของผมเองครับรังที่มี ที่ผมทำคลิปเอาไว้นี่ครับหน้าผมจริงๆดูฟังนี่คือหลายปีแล้วนะ ยังได้แค่2ไลค์อยู่เลย ดูนี่นะทุกคน
6.
อีกรอบนึง เดี๋ยว
7, 8, 9, 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ใช่
Bro, you have to get the lowest, not the highest.
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เอ้ย
Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
ลืมเลย
นี่ครับทุกคน
7, 8, 9, 10.
นี่คือเสียงกับหน้าผมตอนนี้
6, 7, 8, 9, 10.
ไม่ใช่ตอนนี้ สิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หลายปีก่อน
Bro, you have to get the lowest, not the
11 12 13 14 15
เดี๋ยวผม
highest.
16 17
จะบันทึก
Oh,
18 9 20 เอ้ย
หน้าตัวเองแล้วไป
1, 2, 3,
ลืม
ปล่อยให้
4, 5, 6,
เลย
ทุกคน ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
7, 8, 9, 10.
นี่ ใช้แอป
6,
CapCut ด้วยเป็น <laughs> วันนี้แหละครับ ช่วงนั้นไม่มีโปรแกรมอ่านหน้าจอ ผมก็เลยใช้แบบนี้ ไม่ใช่แบบนั้น ตอนแรกอะเครื่องนึงอะผมเอาโทรศัพท์เครื่องนึงมาตั้ง และเครื่องนึงก็มาตั้งตรงไหล่ผมมันก็ที่ ทุกคนทำนั่นแหละ แล้วผมก็เลยทำแค่นั้น ไม่ใช่สิเอ้าผมไม่ได้นอนนะคือผม เล่นเองเลย แล้วนี่ แอนิเมชันการ์ตูน ของผมเอง ใช่3ไลค์ ดูดิ อะไรเนี่ย นี่ผมก็งงเหมือนกันที่ตัวเองสร้างอะไรลงไป โอ้ my god ต่อไปก็คลิปต่อไปนี่คลิปต่อไป แล้ว นี่ครับผม อันนี้ไม่ได้เพิ่งลงแต่อันนี้คือรวมไฟล์ในเฟรดดี้ภาค7ครับ ซึ่งไม่ใช่ของจริงแน่นอน แบบนี้ ของปลอมครับทุกคนของปลอม ของปลอมนี่อันนี้ผมสร้างจากโฟโต้รูมนะ ดูข้างล่างให้ดีๆนะ อันนี้ผมถ่าย แต่อัน สุดท้ายจะเป็นแบบรวมหมู่เลยนะครับ แล้วทุกคนสังเกตข้างล่างให้ดีนะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขียนอะไรนะครับรอดูกันเอาเองครับ
There was one, but now there might be three. You turn around just in time.
You hear a chuckle and you turn back and see the closet doors open wide.
โอ้ค้าง
You look around the space and see a creepy face. Turns out it's just your toy.
นี่ครับ Photo Room เห็นชัดเลยใช่ไหมครับ Photo Room นี่แหละครับ อันนี้ก็
The floor. Try not
นี่ ไม่ทำจาก Photo Room นะครับแต่นี่ข้างล่างเนี่ยครับ อันนี้ I O Combat ตรงนี้ติดไว้ มีด้วย Freddy Fazbear อันนี้ Nightmare คือตอนแรกผมจะตั้งชื่อว่า Nightmare Freddy ครับทุกคน แต่ผมไม่อยากใช้ Photo Room อยากให้คลิปมันติดออกมาเลยผมก็เลยทำแบบนี้แหละครับ ซึ่งมันอยู่ part ไหนล่ะครับ ใช่คือค่ะจะสงสัยใช่ไหมมันอยู่ part ไหน คือมันอยู่ตั้งแต่ part แรกครับ นี่ Five Nights at Freddy Edit FNAF ภาค7หรือ7 15 second หรือ15วินาที
Not to lose your head. Prepare for the horrors. This night will keep repeating over and over and over until you make it to the end. And from the corners, you better be your eyes. Keep looking over the floor. Try not to lose your head.
ส่วน part 2ผมไม่เปิดได้ครับมันมาแล้ว แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายบาย